อ๋อตัวนี
ผม้ก็ใช้แบบนี้แหละชงกาแฟขายเนี่ยแหละ
อ่าแก้วต่อแก้ว
ใช่
จากเคาน์เตอร์เดี๋ยวจากเคาน์เตอร์ อันนั้นเป็นอะไรนะหม้อหม้อกาแฟโบราณ
นี่ก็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 กาแฟ
อ่ะ
อะไรนะปิกนิกเหรอ
เดี๋ยวเราเจาะก่อนนะเจาะเคาน์เตอร์ก่อน
ใช่หม้อกาแฟแบบแคมปิ้ง
ไม่รู้ไง อ๋อ
น่าจะวางพอแบบมีสามสิบสามสิบห้าสามสิบหกใบน่าจะพออยู่มั้ง
อืม
วางเกลื่อนเนี่ย
โอ้
สามสิบหกใบพอ
สามสิบหกใบ
พอ
เดี๋ยวเรามีอย่างเงี้ยสามสิบหกใบเหรอ
ใช่ครับ จริงๆไม่ได้โม้
โอ้
<laughs> ใส่กล่องแล้วน่ะเห็นกล่องนะใส่กล่องแล้วเต็มกล่องอ่ะ
เยอะมาก อ่าฮะ เขาเรียกว่ากาแฟอะไรคะคุณเอกอะโปรโมทร้านหน่อยสิ
เขาเรียกว่ากาแฟหม้อต้ม
กาแฟหม้อต้ม
Moka Pot มันเป็นกาแฟแนวสไตล์แคมปิ้ง
อ่าอ่าฮะ
ได้ไปได้ทุกที่ไม่ต้องใช้ไฟก็
ค่ะ
ทานกาแฟได้
เดี๋ยวดูเลขให้ก่อนก็ก็ลองดูเลขมาก่อนค่ะก็ถ้าเกิดว่าจองก็คืออยู่ที่อยู่ที่เรา
ใช่เราอยาก เราอยากได้เลขแบบไหนเลขแบบ อืม
ว่าจองได้ไม่ได้แต่ถ้ารันเลขอ่ะก็ถ้ารันเลขเลยอะค่ะก็อยู่ประมาณสองไม่เกินสองเดือน เพราะว่าเขาจะเริ่มก่อนก็คือสัญญาไฟแนนซ์นะคะต้องมาหาเราก่อน ก็จะประมาณประมาณสามสิบวันพอสามสิบวันแล้วสัญญาจะออกมาให้ที่โชว์รูมก็จะเป็นประมาณสองเดือนถึงจะได้ป้ายขาวถ้ารันเลขถ้าจองเลขก็อยู่ที่ปุ๋ยจะจองให้ทันหรือเปล่าแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปให้น้องอธิบายการใช้งานรถก่อนนะคะ อันนี้ปุ๋ยว่า ใส่นี้แล้วกัน
เอาวันนี้ครับไม่เป็นไรอันนี้ครับ มาดูสิเดี๋ยวเข้า
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
ทำไม่เจอ
เอาไปด้วยเอาไปด้วย ขอบคุณค่ะเปิดตู้นะคะ ปลดล็อกค่ะ ปลดล็อกนะคะ ค่อยๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวค่ะ ประตูเราจะขึ้นได้ฝั่งเดียว เดี๋ยวเราค่อยไปปึ๊บ
ก็ไอ้นั่นมันจะ
อ่า ดันขึ้นไปนะคะทีนี้ปุ๋ยปุ๋ยขอแนะนำฝั่งนี้ก่อนเพราะว่า อ่าอันนี้ปุ๋ยใส่ให้เพิ่มเติมตัวกรนะคะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันล็อกมันล็อกแล้วมันไม่ไม่มีกรแบบนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ากลัวแบบไปจอดที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะ
ใครจะมาเปิด
เอามาไขหน่อยนะคะ แล้วก็ผลักออก แล้วตัวนี้ดึงออกมา โอเค โอเค เราต้องเปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนแล้วค่อยขึ้นไปเนาะ
ได้ครับ
ฝั่งนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวฝั่งนู้นให้คุณเอกเปิดเองนะ เดี๋ยวมันจะมีล็อกฝั่งหนึ่ง เปิดทุกครั้งเก็บไอ้นี้ด้วยนะคะเพราะว่ากันว่าเหล็กมันจะฟาดกลับ แล้วก็เกี่ยวค่ะ ค่ะโอเค แล้วก็ตรงกลางแล้วปล่อยเลย แล้วมาเปิดด้านข้างนะคะ อ่า ประมาณนี้ ดึงพยายามดึง อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
มันจะดึงออกมาพร้อมกันนะ
มันเออมันต้องดึงพร้อมกัน แล้วมันก็พอดีด้วยนะ
สุดอ่ะสุดอ่ะ
อ่ะโอเค
เนี่ยสุดสุดดี
ก็มีบาร์นิดนึง อ่ะโอเค
อ้าวอันนี้ขึ้นแค่นี้เหรอ
ค่ะ ขึ้นแค่ไหนอ่ะ หมายถึงว่า
นี่มันไม่มีล็อกเลิกอ๋อขึ้นมาก็ล็อกเลยใช่ไหม
<laughs> หมาย กำลังงงขึ้นขึ้นยังไง มาค่ะไปเดี๋ยวเราให้เปิดอีกฝั่งหนึ่งก่อนไหมจะได้ขึ้นทีเดียว
เปิดแล้ว อันไทยด้วยนะ
เนี่ยตรงนี้มัน
อ่ะของเก็บอ่ะเข้าเข้านี่ เดี๋ยวก่อนนะคะ ร้อนปุ๊บเอาเกี่ยวเข้า
อ๋อ
มันเป็นอิสระ แล้วก็เปิด คล้องด้านข้างค่ะ คล้องแล้วค่ะมาตรงกลางค่ะอ่าแป๊บหนึ่งฝั่งนู้นยังไม่ได้ล็อกยังไม่ปลดสลัก ดิดลงระวังหน้านะคะโอเค พยายามปล่อยไปเลยค่ะ อ่า
อืม
หลุดไหมคะ แอบฝั่งเดียวโอ
โอเค
เค ใจเย็นค่ะ อ่าพยายามตรงโค้ง ท้ายมันจะติด ประมาณนี้
ได้แล้วพอได้แค่นี้แหละ
อาจจะยึดไว้อะค่ะพ่อ
ออกมาหนึ่งจะยึดไว้
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นร้านกันเลยค่ะไปเลยค่ะคุณเอก เบื้องต้นตอนนี้โซลาร์เซลล์ปุ๋ยปิด ปุ๋ยปิดอ่าสวิตช์คัทเอาไว้นะคะตัวสีแดงสีแดงสีแดงสองตัว
เออพี่
ตอนนี้ถ้าเกิดว่า
พี่สุบินเขาก็แนะนำมาแล้วล่ะ
ใช่อะที่เขาบอกไว้ก็คือ แดดตอนนี้มันร้อนมากถ้าชาร์จไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ได้ใช้อ่ะมันจะเขาเรียกว่าพลังงานมันจะเกินนะคะตอนนี้ปุ๋ยปิดไว้นะคะแต่นี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ใช่ไหมคุณเอกปุ๋ยรบกวนคุณเอก สีแดงอ่าสีแดงสีแดงสองตัวเลยค่ะดันขึ้นค่ะ
ตัวไหนอะสีแดงตัวไหน สองตัวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือไฟเข้าจะมีแบบนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่าโอเคกำลังเข้าอ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหม
กำลังทำงานแล้ว ก็จะมีเนี่ยเห็นไหมร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือตัวแบตเตอรี่ของเรา ไว้ฝั่งนี้ค่ะ เห็นอยู่เนาะ
แล้วแบตเตอรี่มันอยู่ที่ไหนอะ
นี่ไง
แบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้ค่ะพ่อสองตัวใหญ่สองสองก้อนนะคะ
ข้างๆพ่อเขาบอก
อ่ะก็คือเราจะดูว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราอยู่ประมาณเท่าไหร่
ถ้าเกิด ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเรามันมันมาชาร์จไฟจากโซลาร์เซลล์ลงแบบลงแบตโดยตรงเลยครับถ้าเราเปิดสวิตช์ไว้แบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยคือชาร์จคือเนี่ยแดดเนี่ยคือ มันเข้าอยู่
เข้า
มันเข้ามันเข้าไปอัตโนมัติเลยใช่ไหม
เข้าเข้าแบตเลย
ใช่ค่ะเข้าอัตโนมัติเลยอืม
คือเกิดถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันชาร์จแบบเหมือนแบตเราเต็มแล้วอย่างเงี้ยเราก็ปิดตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะก็ปิดสวิตช์ตัวนี้สีสีแดงสองตัวใช่นะคะแล้วถ้าเกิดเราจะใช้เราก็กดตรงนี้ขึ้นมา
สวิตช์สองตัว อืม
เพื่อเปิดการใช้งาน แล้วเราก็เปิด คัทเอาท์เราค่ะ แล้วก็เปิดไฟปกติได้เลย
ไปลองเปิดไฟ อ่าเนี่ยติดแล้วแล้วมีมีกล้องในกล้องอะไรอ่ะกล้อง
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิด
<laughs> เขาติดให้มาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ติดให้ ก็ใช้ประมาณนี้ค่ะแต่จริงๆแล้วของคุณเอกขายกี่โมงถึงกี่โมง
หกโมงเย็นเย็นๆนะผมว่า
หกโมงเย็นใช่ไหม
หก
หกโมงเช้า
หกโมง
อ้าว
หกโมงเช้าถึงยัน
เช้า บ่าย
ยันบ่ายสองบ่ายสาม
บ่ายสามเลย
โอ้โหนั่นก็ใช้ไฟได้ปกติเลยอะไม่ต้องกลัวว่าเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ใช้กลางคืนอยู่แล้ว
ไม่ใช่กลางคืน
กลางวันก็ใช้ ตามอันนี้ได้เลย อ๋อก็คือเราใช้ไปนี่ไป
อันนี้ถังน้ำถังเนิ้มอะไรน้ำ
อ่าค่ะก็อันนี้จะเป็นซิงค์ล้างค่ะซิงค์น้ำนะคะด้านล่างก็จะเป็น มันจะมี ปั๊มน้ำค่ะแล้วก็ถังถังน้ำดีถังน้ำเสียที่เราให้มาค่ะนะคะอันนี้คือถังน้ำดีฝั่งนี้คือถังน้ำเสีย ถ้ามันถังเล็กก็ใส่เพิ่มก็ได้ค่ะถังใหญ่ <laughs> เราเราเราเจาะพื้นที่พื้นที่ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องใส่ถังค่ะเอาลงข้างล่างเลยค่ะ
ใช่
เอาน้ำถังน้ำดีไปดีกว่า
อืม
เติมน้ำหน่อยนะคะถ้าเกิดว่ากรณีที่น้ำหมดแล้วอะค่ะ เครื่องเครื่องปั่นอ่าเครื่องปั่นอะมันจะดังเครื่องปั๊มน้ำมันจะดังดังแบบเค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 อย่างเงี้ยค่ะก็ให้เราเติมน้ำแล้วเราค่อยมาล่อน้ำอีกทีหนึ่ง ล่อน้ำให้น้ำให้ให้น้ำมันเข้าเข้าสายอะค่ะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ยังไงโทรหาปุ๋ยเดี๋ยวปุ๋ยจะอธิบายทีนึง ใช้ก็ปกติได้เลย มันยังเป็นสนิมหน่อยนะคะเพราะว่าปั๊มยังไม่ได้ใช้งานก็ล้าง ล้างคราบไปก่อน
แรงไหม เออมันจะแรงนะ
อ่า ล้างคราบสนิมไปก่อนก็ได้ค่ะ
น้ำจะหมดแล้ว
อ่าหมดแล้วพอแล้วนะคะเติมก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
แค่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 เออมาไม่ขึ้น
ปั๊มไม่ขึ้นใช่ใช่ต้องใส่น้ำให้เต็มค่ะนี่แหละประมาณนี้ก็ใช้ไฟได้ปกติค่ะ สายไฟ น่าจะอยู่หน้ารถ
<laughs> เสียบเสียบเสียบ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ารถ
อืม
อันนี้แปลงเป็นไฟบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเราใช้ไฟโดยไม่ต้องใช้ไฟบ้านแล้วค่ะอ่า ไปได้เลย แต่ทีนี้ทีนี้เครื่องเครื่องเครื่องปั่นเครื่องทำกาแฟเครื่องชงกาแฟของคุณเอกอะ เวลาใช้ใช้เยอะไหมอะคะ
ใช้แค่เครื่องเครื่องปั่นน้ำผลไม้กับเครื่องบดกาแฟนั่นแหละสองเครื่องแล้วก็มันจะมีอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ไอ้เครื่องชงกาแฟก็ใช้
พัดลม ใช้เป็นหม้อหม้อต้มกาแฟ
เป็นหม้อหม้อหม้อมือมืออะ
หม้อ Moka Pot อะ
อ่าฮะ
ใช่ใช้แบบนั้น
เดี๋ยวก่อนหม้อมือแบบไหนอะ
Moka Pot ไง
อ้าวแล้วแล้วใส่ตรงไหนล่ะทำไมไม่บอกให้ปุ๋ยเจาะ
Moka Pot ไม่ต้องผม เอ้ยเอาหม้อให้ขับดูหน่อยดิ
เอ้า คือเห็นหม้อใหญ่
ไม่ใช่ผมผมไม่ได้ใช้เครื่องชงผมใช้เป็น Moka Pot
ๆอะไรอ อ๋อเป็นยังไงอ่ะเคยเห็นปะ ไม่เคยเห็นอ่ะ
ผมใช้ Moka Pot
เวลาชงก็
ต้องเอา
นี่ตั้งนี่ตั้งเตาแก๊สเตาแก๊ส
นี่อันนี้ตั้งถังน้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็ง
น้ำแข็งถังน้ำแข็ง
แล้วถังแก๊สแล้วแล้วแก๊สจะตั้งไหน
นี่ที่ทางกว้างนี่ไง
เยี่ยม ใส่ในนี้ก็ได้ค่ะพ่อ
นี่ทางกว้างไง
ใส่ในถังนี้ก็ได้
อันนี้จะไว้เก็บของมั้ง
เออใส่ใต้นี้ก็ได้เพราะว่าอ่ะถ้าถ้าเกิดว่ากลัวฝั่งนู้นว่ามันจะหนักไปใส่ในนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ
เหมือนกับ เนี่ยเออก็นี่ก็เออเนี่ยที่เขาเก็บของแบบนี้แหละอืม
นี่มันก็มี
แล้วจะมีช่องเก็บของข้างบนเก็บใส่ถุงเก็บอะไร
เออเขาเก็บของเยอะดิเออ เออเยอะดิเนี่ยแหละแบบนี้แหละ นี่แหละ อืม
ชอบไหมคุณเอกอ๋อขออีกไม้หนึ่งแล้วกันเยอะหน่อยนะอันนี้
ชอบครับ
เวอร์วังอลังการ
นี่เขาเรียกว่า Moka Pot
ไหนอ๋อ
อืม
โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
หม้อใหญ่หม้อใหญ่
อ๋อตัวนี้
ผมก็ใช้แบบนี้แหละชงกาแฟขายเนี่ยแหละ
อ่าแก้วต่อแก้ว
เจาะเจาะ
ใช่
เจาะเคาน์เตอร์เอ้ยเจาะอะไร
จากเคาน์เตอร์เดี๋ยวจากเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
อันนั้นเป็นอะไรนะหม้อหม้อกาแฟโบราณ
มีก็หม้อหม้อหม้อกาแฟ
อ่ะ
อะไรนะปิกนิกเหรอ
เดี๋ยวเราเจาะก่อนนะเจาะเคาน์เตอร์ก่อน
ใช่หม้อกาแฟแบบแคมปิ้ง
ไม่รู้ไง อ๋อ
น่าจะวางพอผมมีอยู่สามสิบสามสิบห้าสามสิบหกใบน่าจะพออยู่มั้ง
อืม
วางเกินเนี่ย
โอ้
สามสิบหกใบพอ
สามสิบหกใบ
พอครับ
เดี๋ยวเรามีอย่างเงี้ยสามสิบหกใบเหรอ
ใช่ครับ จริงๆไม่ได้โม้
โอ้
ใส่กล่องแล้วเนี่ยเห็นกล่องไหมใส่กล่องแล้วเต็มกล่องอ่ะ
เยอะมาก อ่าฮะ เขาเรียกว่ากาแฟอะไรคะคุณเอกอะโปรโมทร้านหน่อยสิ
เขาเรียกว่ากาแฟหม้อต้ม
กาแฟหม้อต้ม
Moka Pot มันเป็นกาแฟแนวสไตล์แคมปิ้ง
อ่าอ่าฮะ
ได้ไปได้ทุกที่ไม่ต้องใช้ไฟก็
ค่ะ
ทานกาแฟได้
ไม่ได้ใช้ไฟเหรอ
ใช่ไฟฟ้าน่ะแต่ใช้แก๊ส
อ๋อ ใช้แก๊สใช้แก๊ส
<laughs> ใช่
อืม คุณเอกทำร้าน มานานยังคะ สัมภาษณ์เลยนะ
ปีกว่า
ปี ปีกว่าเอง
ปีกว่าเพิ่งเริ่มทำปีกว่า
ก็เขาขายของเขาเปลี่ยนมาขายน้ำเต้าหู้ขายขนม
ขายแบบ
เบื้อง
<laughs> ขายเมื่อก่อนขายถังแตกขายขนมถังแตกขายน้ำเต้าหู้
ขนม น้ำเต้าหู้ขนมเบื้องขนมปังแล้วมา
อ่
อืม
กาแฟเนี่ยแหละ
า
แล้วก็มา ทำกาแฟนี่แหละ
ค่ะ
ใช่
อืมมาจบที่กาแฟทำไมถึงจบที่กาแฟคิดว่ามันเป็นแบบคือ
จบหรือเปล่าไม่รู้นะ
เอ้า
มันก็ลองดูก่อน
ปีหนึ่งแล้วอ่ะเราต้องรู้แล้วสิ
ก็แต่ละอย่างขายมัน ขาย
ขายมาเรื่อยๆค่ะ
ขายขนมถังแตกแล้วก็สิบปีนะ แล้วก็น้ำเต้าหู้อีกห้าหกปี
อ๋อ
น้ำเต้าหู้ก็มันไปไม่ได้ก็ช่วงโควิดนี่แหละช่วงโควิดก็มันก็จบช่วงโควิดนี่แหละมันไม่ใช่ติดไม่ได้อะไรนะคือแบบ
อ่าอ่าฮะติด ค่ะ
คนเขาไม่ค่อยออกมาตาหาก
ใช่
มันก็ ตอนเช่าที่ด้วยเช่าที่หน้า เดือนสามพันห้าสี่พันมันก็มันจะไม่ไหวใช่ไหมก็เลย ยอมดีกว่าถอยออกมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อืมฮึ
ขายข้างทางเนี่ยเมื่อก่อนไม่เคยคิดว่าจะขายข้างทางหรอก
อ่า
ใครจะไปรู้ขายข้างทางมันจะพามันจะได้
นี่เดี๋ยว ร้านนั้นมึงต้องทำ
อ่า
มันก็ได้
อ่าได้สิ
เออมันก็ได้
ใช่
ต้องทำโต๊ะให้สูงเลยทำโต๊ะนั่งให้สูงรออะ
ใช่ เอาเก้าอี้บาร์มาแล้วพ่อ
เก้าอี้บา
เก้าอี้บาร์เก้าอี้
เบียร์
ร์
บาร์เก้าอี้บาร์
ไอ้ตรงนี้ก็ตั้งได้เนี่ย
ไม่ใครนั่งหรอกมันเกะกะ
ไอ้นั่งนั่งข้างล่างนะแล้วก็อีเตี้ยนั่งกินตรงนี้
ชอบไหมคุณเอก
ชอบนะครับ
ดูนานยังคะสำหรับ
ใช้ได้
Food Truck
ดูตั้งแต่สมัยออกขายของแรกๆ
แล้วใครออกแบบให้เนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
ใครออกแบบ
ใครออกแบบออกแบบเอง
เอาแบบเองสิแม่
เอ
เอาแบบให้เขาทำให้
อ ใช่ปุ๋ยไม่ได้ออกแบบนะคุณเอกออกออกแบบเองเลย
เอาแบบให้เขาทำ
อ๋อออกแบบเอง
อ่า
อืมเอาให้เขาทำเอาแบบให้เขาดูให้
ให้เขาทำให้
อืม
ใช่ อืม สวยไหมชอบไหม
สวยครับสวย
<laughs>
ถือว่าสวยเลยแหละ
อ่านี่คุณเอกเจอปุ๋ยจากทางไหนคะ
ในในเฟซมั้ง
เจอนานยังเจอกันนานไหมคะ
เฟซ ก็ตั้งแต่
แม่สงสัยว่า
แรกๆแหละแรกๆที่แบบ หาแบบ
ก็มันมันขาวดำนี่นะ
ฟูดทักอะพวกนั้นแหละ ก็เลยแบบ
แล้วไม่เอา
อืม
ไปไปดูเออแบบ
สีนี้จะสีอะไรก็เป็นสีนี้นั่นแหละ
คนนี้เซลล์คนนี้น่าน่าจะไว้ใจได้มั้ง
<laughs>
<laughs> ก็เลยแบบนั้นแหละ
น่าไว้ใจได้จริงๆแหละอยู่
อืม
<laughs> ไม่รู้เลยว่าอยู่โชว์รูมไหน <laughs> น้ำตาจะไหล เอาจริงๆจริงๆคุณเอกยังไม่รู้เลยนะว่าเราอะอยู่โชว์รูมไหนนะจนจนส่งพิกัด
อืม
จี พี เอส ไปอะ เลยรู้ไงว่าต่างคนต่างแบบเอา
ไม่รู้เหมือนกันจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันไปโชว์รูมอยู่
ค่ะ
แม่
ผม
อ่า
บอกตอนแรกว่า
รู้ว่าอยู่
ฮะ
จะไปรับที่โชว์รูม
แค่นี้
ใช่ตอนแรกบอกว่าจะมารับที่โชว์รูมเพราะว่าวันนี้เรามีส่งรถไง
อ่า
อ่าก็เลยคุณเอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปที่ไปรับที่โชว์รูม
อ่า
เราก็เลยส่ง จี พี เอส อีกทีหนึ่งว่าเออจะได้แบบว่าไม่หลงเอาปรากฏว่าเอ้า
เวลาฝนมา
อยู่คนละที่กัน
ตกมือเปล่า
เออเวลาฝนลงมากระบือว่า
ไม่มั้ง
ฝนลมมากระพือไหมอะคะไม่กระพือค่ะแม่แต่ก็คือ
ไอ้ป้ายข้างบนมันอะไร
อะไรนะคะ
ไอตัวพับ
ไอ้ป้ายสามป้ายอ่ะ
ไม่
อ๋อป้ายสามป้ายใช่ไหม
ไม่มั้ง
ไม่ไม่ไม่ค่อยค่ะไม่ไม่ค่อยโดนแต่ถ้าถ้าเกิดว่ากลัวว่ายังไงก็คือเราปลดขอก็ได้ค่ะให้มันเป็นตัวยาวอ่าตัวยาวตรงไปก็เป็นกันศาสตร์ไปอีกทีหนึ่งได้
ตรงๆอืม
ปรับสภาพได้
พวงมาลัยอยู่ในตู้เย็นนะ
<laughs> นี่อ่ะคันนี้จะขายอยู่ที่ไหนคะคุณเอก
ไม่ นี่แหละ เส้นพุทธมณฑลสายเจ็ด
สายเจ็ดอ่ะตั้งแต่เวลา
ใช่ ตั้งแต่เวลาหกโมงหกโมงเช้าถึงบ่ายสาม
หกโมงเช้าถึงบ่ายสามเองจะมาทันไหมเนี่ย
ไม่ตื่นเลยเหรอ
ไม่ถึง <laughs> รู้แล้วรู้แล้วมาแถวนี้บ่อยเรามาแถวนี้บ่อยอ่าเปิดทุกวันไหมคะคุณเอก
ทุกวันครับ
ทุกวัน
ยกเว้นวันที่แบบ ทุกวันแหละ
อ่ะยกเว้นไรที่เราแบบไอ้นี่เองแหละนั่นแหละเออ
เหนื่อยๆ ก็เลยอยากจะหยุดบ้าง
เหนื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะเออทำไมถึงเลือกที่จะทำอ่าใส่โซลาร์เซลล์ไปด้วย
อยากใช้ไฟอยากให้มันมีระบบปั่นนะอยากขายทักปั่นด้วยนะ
อ่าฮะ
เคยลูกค้าเขาถามแบบมีปั่นไหมอย่างงู้นอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยอยากอยากจะทำแบบปั่นด้วยเท่านั้นเอง
อ่าฮะจะได้จบจบไป
ไม่มีอะไร จะจบจบไป
อืมนี่นะคะชื่อร้านว่า
Coffee on the way
Coffee on the way นะคะอยู่พุทธมณฑลสายเจ็ดค่ะเปิดตั้งแต่หกโมงจนถึงบ่ายสามโมงนะคะทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะไม่มีวันหยุดแล้วแต่อารมณ์พ่อค้า
ใช่ ใช่ ร้านอินดี้แล้วแต่จะปิด
<laughs> แวะ เอาแล้วแต่จะปิดแล้วแต่จะปิดแวะมาได้ค่ะนะคะกาแฟมีกาแฟมีมีมีทีเด็ดของที่นี่คืออะไรบ้างของร้าน
<laughs> ไม่นะ
ใหม่นะเอา
ไม่ไม่มีมันไม่มีอ่ะ
เอาจุดเด่นจุดคิดว่าจุดเด่นของเราคืออะไร
อะไรทุก
ทำไมลูกค้าถึงติดเราตอนนี้
รสชาติของกาแฟ
อ่ารสชาติกาแฟหนึ่ง
การบริการนี่แหละ
อ่าสอง
ราคาถูก
ราคาถูกอ่า
ใช่
สาม สี่แล้วสามแล้วนะก็แวะมาชิมได้ค่ะแวะมาชิมแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะพุทธมณฑลสายเจ็ดค่ะนะคะหกโมงจนถึง
บ่ายสาม
บ่ายสามโมงนะคะเจอกันได้คือเห็นรถ food truck คันนี้นะคะเอ่ออะไรนะ Coffee on the way ค่ะนะก็มาหาคุณเอกได้เลยค่ะ
Coffee on the way
อะไรนะ เบอร์โทรร้าน
เบอร์โทรร้านศูนย์
เพื่อจะเพื่อจะสั่งแบบไอ้นี่ใช่ไหม Delivery
สั่งเยอะ คนเยอะเหมือนกันนะสั่งเนี่ย <laughs> เยอะเหมือนกัน
<laughs> นั่นเนยจะทำทันหรือเปล่า
มารับเบอร์โทรหน้าร้านละกันครับง่ายดี
จ้ะ
ครับ
อ่ะหน้าร้าน
ศูนย์แปดหกสามสามหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดห้า
ศูนย์แปดหก ค่ะอ่าใครอยู่แถวนี้นะคะพุทธมณฑลสายเจ็ดนะคะโทรมาสั่งออเดอร์ได้นะคะแล้วก็แวะมาเอา
รับ
<laughs> นะคะรับสายแน่นอนนะคะแล้วก็มา อุดหนุนกันได้นะคะโอเคก็วันนี้ก็ขอบพระคุณคุณเอกนะคะที่ทักให้ทักให้บุ๋ยดูแลคันนี้นะคะถูกใจใช่ไหมไม่ได้หยิกไม่ได้อะไรใช่ไหม
ครับ ใช่ครับไม่ใช่ ไม่อะไรไม่ได้มีใต้โต๊ะอะไรไม่ใช่
ไม่ได้ใต้โต๊ะอะไรนะคะขอให้กิจการรุ่งเรืองขอขอให้เปิดคันนี้ไวๆค่ะขอบคุณค่ะไปเดี๋ยวเราก็
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปแล้วก็ กลับ ขยับรถอ่า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะถ้าเกิดสนใจที่จะออกรถ food truck นะคะแบบนี้แบบแบบคุณเอกนะคะคันนี้แบบจัดเต็มนะตั้งแต่ตู้
ยังไง
เคาน์เตอร์สติกเกอร์แล้วก็โซลาร์เซลล์ที่เมื่อกี้ที่ให้เห็นเลยนะคะ
ยางเต็มหกสิบห้าเลยนะเว้ย
สนใจทักคุยเข้ามาได้เลยค่ะตามเบอร์โทรค่ะศูนย์
ข้างหลังอ่ะเออ หกสิบห้าข้างหน้าสี่สิบสี่สิบห้าเลยนะ
เก้าห้าห้าสามห้าเก้าห้าห้าเจ็ดค่ะ อ่าใช่แต่ก็เพจนะคะ Suzuki เซลล์ถุงปุ๋ยค่ะก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะใครสนใจทักเข้ามามีโปรโมชั่นเด็ดๆเยอะมากค่ะโอเควันนี้
อืม เต็มหกสิบห้าเลยนะเต็มเยอะเหมือนกัน รถบรรทุกอ่ะ มันก็หนักเหมือนกันนะ
เออสโลแกนสโลแกนของเรานะคะก็เออเพจที่ขายกระบะแครี่แต่งสวยสุดในประเทศไทยค่ะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ